Blue Card วิ่งส่งความสุขปี 3 กิจกรรมการกุศลส่งท้ายปี สมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทย Blue Card จัดงานวิ่งการกุศล Blue Card วิ่งส่งความสุขปี 3 เพื่อจะเต็มความพิเศษมาให้สมาชิกได้ร่วมสนุกเติมเต็มความสุขส่งท้ายปี ค่าสมัครในการร่วมกิจกรรมทั้งหมด ไม่หักค่าใช้จ่าย จะมอบให้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย โดยมีนายวิษณะสุนทราจารย์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านกลยุทธ์องค์กร และความยั่งยืน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR พร้อมด้วยคณะผู้บริหารรวมถึงสมาชิก Blue Card และคณะสื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 800 คน โดยมียอดบริจาคจากกิจกรรมงานวิ่งรวม 289,000 บาท อีกทั้งยังมียอดสมทบจากกิจกรรมกาชาปองการกุศล มูลค่าคูปองละ 100 บาท รวม 65,000 บาท รวมยอดสมทบทุนบริจาคจากการจัดกิจกรรมทั้งสิ้น 349,500 บาท ณ ศูนย์กีฬาทางน้ำบึงหนองบอนเขตประเวศ จังหวัดกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกภายในงานอีกมากมาย พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตส่งความสุขโดยศิลปินหนุ่มหล่อเสียงดี กันนภัทรที่มาร่วมขับกล่อมท่วงทำนองอันไพเราะท่ามกลางบรรยากาศริมน้ำ เรียกได้ว่าจบกิจกรรม Blue Card วิ่งส่งความสุขปี 3 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านได้อิ่มท้องและอิ่มใจกันทั่วหน้าค่ะ
งานวิ่งการกุศลครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วโดยเน้น fun run เป็นการร่วมกิจกรรมของครอบครัวนะครับเพื่อส่งเสริมให้ท่านสมาชิก Blue Card นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรายได้ทั้งหมดที่เราร่วมกันบริจาคครั้งนี้นะครับเราจะนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายบริจาคให้กับมูลนิธิสงเคราะห์เด็ก สภากาชาดไทยเพื่อสงเคราะห์เด็กและผู้เยาว์ที่ครอบครัวไม่มีความสามารถที่จะส่งเสียได้ต่อไปนะครับ และท่านสมาชิกก็ยังสามารถร่วมบริจาครองเท้าเก่าให้กับมูลนิธิกระจกเงาโดยที่มีการร่วมบูธในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทาง Blue Card ก็ยังคงจัดกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องและท่านสมาชิก Blue Card นะครับสามารถร่วมบริจาคโดยบริจาครองเท้าเก่าร่วมกับทางมูลนิธิกระจกเงาได้ภายในบูธในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสมาชิกนะครับสามารถติดตามกิจกรรมของ Blue Card ได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยผ่าน Facebook Fanpage Blue Society นะครับหรือที่ ptbluecard.com นะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับ Blue Card วิ่งส่งความสุขครั้งที่ 3 นะครับก็ต้องบอกว่า ได้เห็นสมาชิกทุกคนของ Blue Card แล้วก็คนอื่นด้วยที่มาร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนได้มา ดูแลสุขภาพตัวเองกันแล้วก็นอกจากดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยได้มาวิ่งแล้วออกกำลังกายแล้วนะครับยังได้ทำบุญด้วยนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมอบให้กับ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กนะครับผม ในสภากาชาดไทยนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เห็นทุกคนมาออกกำลังกายกันแล้วก็มาทำบุญด้วยกันก็ดีครับ happy ครับครั้งนี้
ค่ะแล้วช่วงนี้ไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายของพี่กันเป็นไงบ้างคะ
เหมือนกันครับช่วงนี้ก็มีออกกำลังกายมีเข้าฟิตเนสมีวิ่งนะครับผมแล้วก็มีเข้ายิม ดูแลตัวเองอยู่เสมอครับอาทิตย์ละประมาณ 3-4 วันนะครับเราเวลาเข้าฟิตเนสครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาวิ่งด้วยเสียดายนะครับมาแต่ว่ามาร้องเพลงส่งความสุขให้ทุกคนในช่วงหลังวิ่งจบแล้วครับก็จะมีวิ่งทั้งหมด2ระยะด้วยกันใช่ไหมครับมี
ค่ะ
5.1 แล้วก็ 11.4 นะครับ
แล้ว นอกจากกิจกรรมวิ่งส่งสุขวันนี้ค่ะ
ครับ
มีส่วนร่วมกับกิจกรรมเพื่อสังคมกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ
ครับคือผมเองก็ได้มีโอกาสทำกิจกรรมเพื่อสังคมบ่อยๆอยู่แล้วนะครับก็จะมีนัดกันไปทำบุญกับแฟนๆคลับบ้างอย่างเช่นแบบนำเงินไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆนะครับมูลนิธิอย่าง บ้านพักคนชราหรือว่าเด็กๆต่างๆที่ยากไร้อะไรเงี้ยครับก็พยายามหาโอกาสทำอยู่เรื่อยๆกับแฟนคลับอยู่แล้วครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้เป็นอีกหนึ่งงานที่มาร่วมกันทำบุญแล้วก็เป็นการส่งความสุขให้กับทุกคนในช่วงท้ายปีแบบนี้ด้วยครับ
ช่วยอวยพรปีใหม่กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้มีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ปีใหม่ที่ถึงนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับใครที่เริ่มต้นอยากทำอะไรใหม่ๆก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ สำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจทำเอาไว้นะครับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับขอให้ happy happy ทุกคนนะครับร่ำรวยมั่งมีสีสุขครับ
สุดท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ขอฝากผลงานนะครับซิงเกิลใหม่ของผมกับเพลงหมดทางไปนะครับก็เป็นเพลงกับทาง Love Is Entertainment นะครับผมแล้วก็ปล่อยแล้วทางช่องทางของ Love Is Channel นะฮะแล้วก็ช่องทาง All Streaming ฟังได้หมดทุกช่องทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปีหน้าจะมี ผลงานละครกับทางช่องวัน 31 นะครับกับละครเรื่องไมม่วนป่วนรักเนาะติดตามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี รายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น5ครับกลับมาแน่นอนปีหน้าครับ